ก่อนอื่นนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนทำความเข้าใจก่อนว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันไม่ใช่การงอมืองอเท้า หรือการยอมแพ้ หรือการลาออกจากงานทิ้งงานที่ตนเองทำอยู่แล้วออกไปทำนาไปปลูกผักทำสวน ไม่ใช่นะครับ มันเป็นความเข้าใจที่ผิด หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับนักเรียนมันไม่ได้เป็นอันตรายต่อระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมนะครับ สามารถมีการแข่งขันได้ มีการใช้เทคโนโลยีได้ต่างๆ เคยมีคนเขาบอกว่าพอเพียงคืออะไร พอเพียงคือการงอมืองอเท้า ลาออกจากงานแล้วก็ไปหยิบจอบหยิบเสียมขึ้นมาทำนาปลูกผัก ใช้ชีวิตแบบ slow life minimal อะไรอย่างนั้นน่ะ คืออันนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ เพราะอะไร เราจะใช้เทคโนโลยีก็ใช้ไป เราอยากได้ คนที่เขาดำเนินชีวิตตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาคนนั้นนะครับ ไม่ใช้เทคโนโลยีหรือว่าไม่แข่งขันทางการตลาด จะแข่งขันหรือจะใช้เทคโนโลยีอะไรก็ใช้ไป จะแข่งขันแบบไหนก็แข่งไป อยากพัฒนาอะไรก็พัฒนาไป แต่ทุกสิ่งทุกอย่างทำโดย ประมาณตนเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาชีวิตทั้งชีวิต เอาทรัพย์สินของตัวเองทุกอย่างเนี่ยไปลงทุนกับธุรกิจอย่างใดอย่างหนึ่ง แบบสุดโต่ง เออ อย่างนี้ก็เรียกว่าไม่พอเพียงแล้วนะครับ เพราะการทุ่มเททรัพย์สินที่เก็บมาทั้งชีวิตเนี่ยเพื่อหวังว่าจะประสบความสำเร็จกับธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งในอนาคต จนอาจจะต้องขายบ้านขายรถ อันนี้เรียกว่าสุดโต่งนะครับ หรืออยากจะใช้เทคโนโลยีเข้ามาพัฒนาธุรกิจของเราทำได้ไหมทำได้นะครับ แต่ต้องดูตัวเองด้วยว่าเทคโนโลยีที่ใช้น่ะมันเหมาะสมไหมมันมีเหตุผลไหม เรามีความรู้เกี่ยวกับเทคโนโลยีนั้นไหม ตามหลักเลยครับ สามหลักการ สองเงื่อนไขนั่นเองนะ เพราะสุดท้ายแล้วปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับชาวสวนหรือชาวนา มันเกี่ยวข้องกับคนทุกคนนะครับ เพราะประเทศไทยใช้ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม การเป็นระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมคือการแข่งขัน ใครทำเยอะได้เยอะ ใครทำน้อยก็ได้น้อยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะทำอะไรก็ตาม ถ้าเราอยากจะรวย เราก็ทำตามความสามารถของเรา แต่ว่าไม่ต้องสุดโต่ง พอประมาณ เมื่อเรามีแล้วเรารวยแล้วนะครับ เราก็แบ่งปันชาวบ้าน เราก็แบ่งปันเพื่อนบ้าน ไม่ได้หมายความว่าฉันรวยแล้วฉันก็รวยของฉันคนเดียว ลูกน้องในบริษัทของฉันยังจนอยู่เลย อย่างนี้ได้ไหมไม่ได้ เมื่อเรารวยแล้วแต่ชาวบ้านรอบๆบริษัทของเราเนี่ยยังจนอยู่เลย เราก็เผื่อแผ่แบ่งปันนะครับ ลงชุมชนนั่นเองเนอะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยครับนักเรียนมันจะมีอยู่ด้วยกันสองอย่าง เขาเรียกว่าสามห่วงสองเงื่อนไขนะครับ เป็นหลักการสำคัญของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ห่วงแรกก็คือความพอประมาณ นะครับ ความพอประมาณในที่นี้หมายความว่าพอดีนะครับ ไม่มากหรือน้อยเกินไป เราวัดจากอะไรอ่ะ ความพอประมาณของแต่ละคนมันก็ไม่เท่ากัน แต่ให้เราคิดว่าเมื่อไหร่ที่เราเบียดเบียนตนเองนะ คอนเซปต์เมื่อไหร่ที่เราเบียดเบียนตนเอง นั่นแปลว่าเราไม่พอประมาณแล้ว อย่างเช่นนะครับ มีโทรศัพท์มือถือ แต่เห็นเพื่อนเขามีโทรศัพท์รุ่นใหม่กัน ทำนู่นนี่ได้ เราซึ่งมีโทรศัพท์ใช้อยู่แล้วเนี่ย แล้วโทรศัพท์ของเรามันก็ไม่ได้เก่าอะไรขนาดนั้น เราก็ไม่รู้จักพอประมาณ ไปซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ แล้วของเก่าเอาไปไหน ก็ ก็ทิ้ง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นแสดงว่าเราไม่ได้พอประมาณแล้วครับ โอเค ต่อไป ห่วงที่สองคือความมีเหตุผล หมายความว่าเรานำนะครับ สติปัญญาของเรานะครับ ในการคิดใคร่ครวญดูซิว่าในกรณีเดียวกันนะ ถ้าเราไปซื้อโทรศัพท์ รุ่นใหม่มาใช้นะ จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ถ้าเราไม่ซื้อโทรศัพท์ล่ะ เราจะใช้โทรศัพท์รุ่นนี้ได้อีกกี่ปี คุ้มค่าไหมนะครับ หรือในกรณีเดียวกัน ถ้าเราไปซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่มันออกมาทุกสามเดือนเนี่ย แล้วเราต้องซื้ออีกกี่ครั้งมันถึงจะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุด อย่างนี้เราใช้เหตุผลในการพิจารณาคำตอบ ซึ่งมันจะนำไปสู่การกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ อืม ถ้าเรามีเหตุผลพอ นะครับ เราก็จะตอบตนเองได้ว่าเราซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะอะไร เราไม่ซื้อเพราะอะไร เออ นะ เช่น นักเรียนซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะสามารถเล่นเกมใหม่ได้ มันดีไซน์สวย มันเหมาะมือ มันน้ำหนักเบา มันไฮโซ มันเป็นที่นิยม อย่างนี้ไม่ใช่มีเหตุผลแล้วนะครับ แต่ถ้าโทรศัพท์รุ่นเก่ามันไม่สามารถใช้ในการเรียนหนังสือได้ ไม่สามารถถ่ายรูป หรือใช้แอปพลิเคชันต่างๆได้ อย่างนี้ถือว่ามีเหตุผลไหม มีเหตุผลนะครับ อ่า ต่อไปห่วงที่สาม คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดี หมายความว่า เราเตรียมตัวที่จะรับมือกับผลกระทบหรือการเปลี่ยนแปลงใดๆก็ตาม ที่อาจจะเกิดขึ้นอย่างรอบคอบและมีสติ ถ้ามันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นมาจริงๆ เราจะได้ไม่ฟูมฟายนะครับ เราจะได้มีสติสัมปชัญญะ พร้อมจะรับมือกับปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นเป็นต้นนะครับ อ่ะยังไม่หมดนะครับนักเรียนยังมีอีกสองตัวนะนั่นก็คืออีกสองเงื่อนไข เงื่อนไขเนี่ยมันหมายถึงอะไรเอ่ย มันหมายถึงนะครับเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความสำเร็จหรือสามารถนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอีกทีนะครับ การจะดำเนินชีวิตหรือการจะดำเนินธุรกิจอะไรก็ตามตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้ประสบความสำเร็จมีเงื่อนไขอยู่สองอย่างนะครับหนึ่งคือการมีความรู้หมายถึงอะไรครับหมายถึงเรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะทำเช่นนักเรียนอาจจะทำธุรกิจเปิดร้านกาแฟนักเรียนก็ต้องมีความรู้เกี่ยวกับ การบริหารงานการเลือกเมล็ดพันธุ์กาแฟนะครับการทำการตลาดการส่งขายนะการใช้เทคโนโลยีในการผลิตความรู้ต่างๆต่างเหล่านี้มันจะทำให้ธุรกิจของนักเรียนเนี่ยประสบความสำเร็จนั่นเองต่อไปเป็นเงื่อนไขตัวที่สองนะครับก็คือการมีคุณธรรมมีความตระหนักเรื่องเกี่ยวกับความซื่อสัตย์สุจริตขยันภาคเพียรถ้าเราขยันอดทนวันหนึ่งมันก็ต้องประสบความสำเร็จไม่ใช่ลงมือทำอะไรแล้วอยากจะได้อะไรเห็นผลทันตามันก็เป็นไปได้ยากเพราะการประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีกันทุกคนไหมล่ะ มันทำได้ยากไหมล่ะหรือมันทำได้ง่าย มันทำได้ยากนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเราจะประสบความสำเร็จเราก็ต้องมีความขยันและอดทนและต้องไม่ไปคดโกงทุจริตไม่ทำอะไรผิดกฎหมายเบียดเบียนคนอื่นนะครับพูดง่ายๆคือประสบความสำเร็จอย่างมีคุณธรรมนั่นเอง ก่อนจะจบนะครับอาจารย์ก็ขอบอกว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเกิดขึ้นนานแล้วอะประมาณพศสองพันห้าร้อยกว่าๆนะครับแต่ว่ามีการนำมาพูดถึงอย่างเป็นทางการเนี่ยในสมัยที่ประเทศไทยของเราเนี่ยเกิดวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้ง ช่วงนั้นเนี่ยก็คนตกงานกันเป็นแบบระนาวเลยอะ ประเทศก็พังพินาศไปหมดเพราะค่าเงินบาทมันพลิกผันนะครับเอาเป็นว่านักเรียนไปหาความรู้เกี่ยวกับวิกฤตการณ์ต้มยำกุ้งได้แต่วันนี้อาจารย์จะบอกว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเริ่มต้นนะครับอย่างเป็นทางการเนี่ยประมาณพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเป็นต้นมานั่นเองนะครับ อ่ะสรุปนะครับเศรษฐกิจพอเพียงคือการดำเนินชีวิตบน สรุปนะครับ เศรษฐกิจพอเพียงนะครับคือการดำเนินชีวิตตามทางสายกลางโดยไม่สุดโต่งหรือหย่อนยานจนเกินไป นะ โดยยึดหลักการสามห่วงก็คือพอประมาณมีเหตุผลมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับบนเงื่อนไขสองอย่างก็คือความรู้ความรอบคอบความระมัดระวังแล้วก็การมีคุณธรรมขยันซื่อสัตย์อดทนแบ่งปัน นะครับอันจะนำมาสู่ชีวิตที่ดีสภาพเศรษฐกิจที่ดีสภาพสังคมที่ดีนะครับสิ่งแวดล้อมก็ดีมีความสมดุลมีความมั่นคงยั่งยืนนั่นเองนะครับ อ่ะ สุดท้ายนักเรียนอย่าลืมทำใบงานที่ครูแปะไว้ใน Google Classroom ส่งด้วยนะครับ ให้ส่งภายใน วันนี้นะ ให้ส่งภายในวันนี้ นะอ่ะวันนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ